เยอะเยิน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 ก็เยินเยอะเยินเยอะเยินจังสิเด้อเอา
เออ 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 หยอดน้ำเด้
ลองเบิ่ง
หยอดน้ำ
เออเอามา
ซื้อกันยากแล้ว
หยอด เอาเยิน เยินเยอะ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 ก็เยินเยอะ
ใส่ร่มก่อน เออ
เอา
เยอะเยอะ
เออ
ก็อยู่
เอาหนึ่ง อย่าหัวต้องเข้มแข็งสู้สู้วะนี่สู้เข้มแข็งเกิดขึ้นหนึ่งสองสาม
อยากนอนอย่างไร
เอาเงินเยอะเร็ว
เยินเยอะเร็ว
พี่บิว
เยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเอา
จะคืออะ
หาเยอะหา
หาเยอะ
หายเยอะไว้เนาะเออ
เธอ
หนึ่งสองสามเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะก็เยินเยอะนี่หาสุดท้ายนี่ก็เยินเยอะ
เยินเยอะเยินเยอะ
ติดทาน้ำ
โอเคมา เยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยิน
อ๋อ มา
อ้าว
เอามา
พร้อมกัน
เยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะเยิน
เยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะก็เยอะโอ๊ย
เอา
เอาไป หนึ่งสองสามสู้เบาเฮี้ยงและน้องขยาน
เตือนเจ้าของ
จะฟ้องในเบาแห้งอยู่คนเดียว
กระลาเบาเฮี้ยงเลย
เออ
พี่น้องไทยเฮาเนาะไทยอุบลมันเบาเฮี้ยง
ให้เดียวกัน
หนึ่งสองสามเยินเยอะเยินเยอะอ่ะ
เอาไหมเยินเยอะเยิน
เยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยิน
เอ
เยินเยอะเยิน
อ
เยินเยอะเยินเยอะ
เยอะเยินเยินเออ
อ๋อ
เอาไป
เยินเยอะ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 ก็เยินเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่
ลองยากแฮง
ได้
ได้อยู่
เอาทาบันนี้เอาทาบันนี้
เออ
ก็เยินเยอะ เยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยอะ
เออหวานเนี่ย
มากไก่
ใส่หัวดากไว้พร้อม
ก็เยิน
เออแห้งกว่านี้เอาแห้งกว่านี้
ทั้งทั้งด่าทั้งขาวเลย
เอาให้ก่อนดิบาย
เออ เออเออ
แขนเลยสิหลุด
เก็บพลังเก็บพลังเก็บพลัง
บ่เห็นไปท้ายรายการน้ำกันบ่เป็นแนวนี้เด้
โอ้ยเอา
เป็นแนวไหนคักกว่านี้
จะเป็นอีกคนหนึ่งเด้
มันเป็นยังไงป้าสิ
คักกว่านี้บ่
บอยเพิ่นหนาวเพิ่นหนาวเพิ่นหนาว
เมื่อหนาว เมื่อหนาวตี
เป็นเคียมเหรอ
บอ
ไอ้คือ
บ่เห็นทุกเทปบ่เห็นทุกเทปบ่เพลงใดเพลงเร็วขึ้นมามีแต่เราได้ติด
รายการค่ะคนนี้
อุ๋งอิงต้องปะทะแล้วซีน
ไม่ให้ไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกขายคักแท้
อันไหนก็
ไม่ให้ลูกขายคักแท้
ก็ลูกสาวว่าเต้นเนาะแม่ก็ได้เต้นแทน
เออ
ลูกสาวก็เฮ็ดขั้นเขียวอยากเต้นหลาย
เอออดเอาก็เลยลุกขึ้นเลยตีบัดนี้
อดเอาลุกขึ้นเลยอดบ่ได้คันเป็นบิวจีได้ยินเสียงดนตรีมันตึมตึมในหัวใจห้องสิ
เออ
มันอดบ่ได้
ในหัวยังก่อ
ในหัวใจ
หัวยังก่อ
หัวใจ
หัวยังก่อ
โอ้ยอายมันเจ็บ
โอ้ย
ตึมตึมในหัวใจมัน